ฮัลโหลเธอเปียสวรรค์จ้ะของเยขนเพชรลูกสาวนะคะ บอกเลยนะคะว่าเห็นคนพูดกันใน TikTok จนแบบเธอ พูดทุกวันทุกวันทุกวันว่าฉันดูทุกวันจนฉันอยากกินเลยฉันก็เลยโทรไปบอกว่าขนเพชรส่งให้แม่กินหน่อยแม่อยากกินมาก และ อันนี้นะคะเธอตกเป็นเหยื่อของการรีวิวที่อร่อยแล้วเธอจ๋าฉันบอกเลยฉันอยากกินมากอะเธอฉันพูดตรงๆโทรไปปั๊บลูกสาวส่งมา แต่ว่าก็อันนะเธอฉันก็ไม่วุ่นวายนะเรื่องของดราม่าต่างๆ ฉันไม่เกี่ยวนะเธอฉันจะกินอย่างเดียว <laughs> เธออันนี้ฉันบอกเลยอ่ะอันนี้อะไรอ่ะอ่ะหั่นก่อนขอหั่นก่อนเธอ ตามที่เขารีวิวกันนะเนาะเธอเนาะอ่ะฉันกินก่อนฉันไม่รู้แล้วล่ะ อันนี้ไส้อะไรอ้าหมูแดงเธอไส้หมูแดงโอ้โหไส้เธอแน่นมากเธอ แน่นจริงๆว่ะอ้าม เธอเข้าใจมาว่าเวลาเรานั่งดูแบบ TikTok แล้วคนแบบว่ารีวิวกันเยอะๆอ่ะคือมันโดนแบบ เธอ จะพูดว่าไงดีอ่ะ มันโดนคนเหมือนบอกเธอสั่งซื้อเดี๋ยวนี้เธอสั่งซื้อเดี๋ยวนี้ตือแต่ฉันไม่สั่งซื้อจ้ะฉันโทรไปขอเลยจ้ะบอกลูกค้าคุณแม่อยากกินจ้ะ คุณเพชรส่งมาอ่ะไส้ต่อไปอ่ะอันนี้ก็ไม่พูดถึงนะคะเธอมันไม่เกี่ยวกับฉันนะคะมันเป็นเรื่องของ อะไรก็ ไม่คุยค่ะไม่พูดค่ะเราอยู่เหนือดราม่าค่ะเธอฉันจะกินอย่างเดียวค่ะอันนี้ไส้อะไรเธอลุ้นก่อน โอ้โหไส้นี่หมูคุโรบุตะเธอ นี่เธอฉันบอกเลยนี่คือไส้ที่แบบ เธอไส้แน่นกว่าแป้งอะ <laughs> เธอมันน่ากินมากแล้วเธอดูอ้าม เธอชื่นใจมากอาจจะพูดเธอ คือ ฉันเห็นเขารีวิวกันแบบทั่วบ้านทั่วเมืองอ่ะฉันก็เลยต้องกินบ้างเธอฉันขอกินอ่ะคือฉันเคยรีวิวให้เขาสมัยก่อนเขามาตอนฉันเปิดบริษัทใหม่ๆนะโมแดงมีเดียคือเขาก็เอามาให้กินมารีวิวตอนนั้นแต่ว่าแบบตอนนี้มันคือความอยากอะเธออ่ะอันนี้คืออันต่อไปนะจ๊ะเธอบอกเลยนะจ๊ะอ่ะอันต่อไปแกะมาอันนี้ไส้อะไรลูก ไส้อะไรอ่ะแพคเกจจิ้งเขาก็ดีนะเธอมีกล่องเกิ่งแบบดูแข็งแรงดีนะเธออ่ะ ต่อจ้ะอ่ะเจ๊ตือกินอะไรเธอ ด้วยความที่แบบว่าเห็นรีวิวนะยังเน้นนะคะเธอรีวิวจนแบบคนรีวิวกันทั้ง TikTok อะเธอฉันเลยต้องอยากกินนะเธออันนี้ไส้อ้าวเธอไส้เผือกกับ ฝอยทองค่ะเธอจ๋าเธอไข่แน่นมากเธอ ไข่แน่นจริงๆเธออ่ะดู อ่ะ เดี๋ยวฉันต้องหั่นไข่ก่อนฉันอยากกินไข่ กับ เผือก เธอ เธอ นี่คือไข่ค่ะไข่แดงเธอไข่แดงกับเผือกแล้วก็ฝอยทองเธอคือ คือเธออร่อยอะอร่อยจริงอะฉันบอกเลย คราวที่แล้วฉันก็รีวิวให้แต่ยังไม่ได้แบบว่า มีแบบสติในการชิมเนาะแต่คราวนี้คืออยากกินจริงๆแล้วกลิ่นมันหอมมากอะขนมอะกลิ่นขนมฝอยทองกับเผือกหอมมากเธอหอมจริงๆเธออ่ะ นี่ไม่ได้อวยนะจ๊ะเธออันนี้คือแบบอยากกินค่ะแล้วไปขอเขากินฟรีจ้ะอ่ะขนมเปี๊ยะสวรรค์ของขนเพชรนะจ๊ะบ๊ายบาย